ผมโดนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาท 8 คดี 7 คดีฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ใน 7 คดีนั้นมีอยู่ 6 คดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ชี้ว่ามีมูลแล้วใน 6 คดีนั้นก็มีคำสั่งมาจากท่านทิบดีว่าให้จบภายใน 6 เดือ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 นแล้วลูกน้องคุณสุรเชษฐ์ก็ใช้มินี่ฟ้องผมที่จังหวัดเลยคดีหมิ่นประมาทเช่นกัน จู่ๆท่านผู้ชมไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยคุณสุรเชษฐ์หักพานถอนฟ้องผมหมดทุกคดีถอนฟ้องเลยคือการถอนฟ้องนั้นจะมีคำหมายความหมายในการอธิบายว่าถอนฟ้องเพราะว่าโจทก์และจำเลยตกลงกันได้แต่เนื่องจากเขาถอนฟ้องโดยที่ไม่ได้คุยอะไรกับผมก็กลายเป็นว่าโจทก์ไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีต่อไปคุณสุรเชษฐ์ก็ได้มีโอกาสมาพบผมครั้งหนึ่งหลังจากถอนฟ้องแล้วก็บอกว่ามาขอโทษบอกพี่